สวัสดีครับ มาพบกันเป็นประจำนะครับทาง YouTube ช่องคณิตคิดได้ม่วนๆกับครูกิตติเชษฐ์ สำหรับวันนี้ก็อยู่ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ เทคนิคการเขียนกราฟโดยการเลื่อนกราฟนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ม สี่ เล่ม สอง นะครับ เฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ ขอไข่ ก่อนที่จะรับฟังรับชมแบบฝึกหัดในชุดนี้นะครับ ก็ขอฝากสมาชิกที่กำลังเข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในแบบฝึกหัดชุดต่อๆไปนะครับ ที่กำลังลงอย่างต่อเนื่องนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าหากเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์หรือชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครู ผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ยังอยู่ในบทที่หนึ่งนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะครับ สำหรับ อี พี สิบเอ็ด นี้ก็จะพาน้องๆหนูๆนะครับไปเขียนกราฟโดยการเลื่อนกราฟนะครับ ในเฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดสี่ ขอไข่เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ครับ เรามาเริ่มต้นแบบฝึกหัดข้อนี้กันที่ข้อหนึ่งนะครับ จงเขียนกราฟของแต่ละฟังก์ชันต่อไปนี้ โดยใช้การเลื่อนขนานในแนวตั้งหรือแนวนอน ในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หรือข้อ หนึ่ง นี้นะครับกำหนด fx มาให้ก็คือ x ยกกำลังสองลบสามนะครับ เรามาดูนะครับ ในการเขียนกราฟนะครับของฟังก์ชัน fx มันก็คือค่า y นั่นเอง y คือ fx ชัดเจนนะครับ ก็ได้ y เท่ากับ x ยกกำลังสองลบสามนั่นเอง แล้วก็เขียนแกน x และแกน y นะครับ เรามาพิจารณาเลยนะครับ fx ที่อยู่ในรูป x กำลังสองลบสามนี้ มันจะขยายได้เป็น x ลบ s ทั้งหมดกำลังสองบวก k นั่นเอง ตรงนี้เราจะพบว่าถ้าหาก s เป็นศูนย์นั่นเอง มันจะได้ x กำลังสองบวกด้วย k ก็คือบวกด้วยลบสามชัดเจนไหมครับ sk ก็คือจุดอะไรครับ ก็คือศูนย์ลบสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นมันก็เกิดจากการเลื่อนลงสามหน่วยนะครับสามหน่วยตรงนี้มาจากค่า k เท่ากับลบสามนั่นเอง ถ้า k เป็นลบเลื่อนลง ถ้า k เป็นบวกเลื่อนขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเกิดจากการเลื่อนลงสามหน่วยจากกราฟของฟังก์ชัน fx เท่ากับ x ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มต้นที่กราฟ y เท่ากับ fx เท่ากับ x ยกกำลังสองนะครับ ตรงนี้ จากนั้นจุดศูนย์ศูนย์ตรงนี้เราเลื่อนลงมาสามหน่วยใช่ไหมครับ ก็อยู่ที่จุดศูนย์ลบสามนั่นเอง เป็นกราฟที่เราต้องการคือ fx เท่ากับ x ยกกำลังสองลบสามเนี่ยเลื่อนลงมาสามหน่วยชัดเจนนะครับ ทีนี้เราจะมาตรวจสอบกราฟนะครับว่าถูกหรือผิดนะครับ จาก fx เท่ากับ x กำลังสองลบสามนี้เราจะไปตรวจจุดตัดแกน y จุดตัดแกน y ก็คือ x เป็นศูนย์นั่นเอง x เป็นศูนย์ ศูนย์กำลังสองลบสามก็ได้ y เป็นสามครับ เพราะจุดบนแกน y ก็คือจุดศูนย์ลบสามเนี่ยก็จะตรงกับที่บอกว่าเลื่อนลงมาสามหน่วย ตรงกับจุดอะไรครับศูนย์ลบสามพอดี ชัดเจนนะครับ ทีนี้ลองไปดูจุดตัดบนแกน x จุดตัดบนแกน x ค่า y เป็นศูนย์ครับ y ก็คือ fx เพราะฉะนั้น fx เป็นศูนย์เท่ากับ x กำลังสองลบสามก็แก้สมการครับได้ x กำลังสองเท่ากับสาม x ยกกำลังสองเท่ากับสามตรงนี้ x เดียวครับ ก็คือบวกลบรูทสาม y เป็นศูนย์อย่างนี้ชัดเจนนะครับ ค่ารูทสามคือใครครับก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นั่นเองเพราะฉะนั้น ก็จะได้สองจุดบนแกน x มองดูทางซ้ายมือครับเรามาต่อกันที่ข้อสองย่อยนะครับหรือข้อ หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะครับกำหนดฟังก์ชัน gx มาให้นะครับเท่ากับในวงเล็บ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองลบสามนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับฟังก์ชัน gx ตรงนี้ก็คือค่า y นั่นเองนะครับเพราะจะได้ y เท่ากับ gx เท่ากับในวงเล็บ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังลบสามซึ่งมันจะอยู่ในรูปของอะไรครับในวงเล็บ x ลบ s ทั้งหมดกำลังสองบวก k เพราะตรงนี้เราจะได้ว่า s คือลบสองใช่ไหมครับเพราะลบด้วยลบสองมันถึงจะเป็นบวกสอง k ก็คือลบสามนั่นเองสรุป sk ตรงนี้ถ้าเราวิเคราะห์เราก็จะได้ว่าเป็นจุด ลบสอง สามลบสองลบสามครับชัดเจนนะครับ ทีนี้เราจะมาเขียนกราฟโดยการเลื่อนกราฟนะครับโดยเริ่มต้นจากฟังก์ชัน gx เท่ากับ x กำลังสองตัวนี้นะครับ ทีนี้เราต้องการอะไรครับเราต้องการที่จะให้ได้ลบสามใช่ไหมครับเพราะเรากราฟเราจะเลื่อนลงเพราะคำว่าเลื่อนลงสามหน่วยตรงนี้มาจากคำว่า k คือลบสามนั่นเองชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นจาก ฟังก์ชันที่เราต้องการนะครับ gx เท่ากับ x บวกสองทั้งหมดกำลังสองลบสามตรงนี้มันจะต้องเลื่อนลงมาสามหน่วยนะครับจากกราฟที่ได้นะครับ ก็จะมาอยู่ที่จุดศูนย์ลบสามครับจากจุดศูนย์ศูนย์ตรงนี้ก็จะได้กราฟฟังก์ชัน gx เท่ากับ x ยกกำลังสองลบสามนะครับแต่ยังไม่ได้ตามที่โจทย์ต้องการนะครับเราต้องการเลยครับ x บวกสองทั้งหมดกำลังสองและลบสามเพราะฉะนั้น x คือลบสองตรงนี้มันจะเลื่อนไปทางซ้ายอีกสองหน่วยครับจากฟังก์ชันที่เราได้เมื่อกี้คือ gx เท่ากับ x กำลังสองลบสามนั่นเองนะครับ ก็จะได้รูปที่เราต้องการเนี่ยเมื่อเราเลื่อนมาแล้วทางซ้ายมือของศูนย์ลบสามมันก็คือจุดลบสองลบสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นกราฟที่ได้ก็จะมีหน้าตาคงเดิมนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันของ gx เท่ากับในวงเล็บ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังลบสามที่เรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่า กราฟที่เราได้นั้นถูกต้องหรือไม่โดยตรวจสอบจุดตัดแกน x แกนแกน y นะครับดูจุดตัดแกน y ก่อนนะครับก็คือ x เป็นศูนย์ก็แทนลงไปในฟังก์ชัน gx ตรงนี้เลยนะครับ x เป็นศูนย์ก็จะได้ศูนย์บวกสอง ทั้งหมดยกกำลังสองก็ได้สี่ลบสามก็จะได้ y เป็นหนึ่งเพราะจุดตัดตรงนี้ก็คือจุดศูนย์ หนึ่งนั่นเองนะครับได้แล้วนะครับทีนี้ไปดูจุดตัดบนแกน x บ้างครับจุดตัดบนแกน x ก็จะคือจุด x ศูนย์ค่า y เป็นศูนย์นั่นเอง ค่า y เป็นศูนย์ก็คือแทนลงใน gx ตรงนี้ครับ gx เป็นศูนย์ก็แก้สมการนะครับก็จะได้ x บวกสองทั้งหมดยกกำลังสองลบสามเท่ากับศูนย์ ก็แก้สมการครับก็จะได้ x เดียวเท่ากับบวกลบรูทสามลบสองชัดเจนนะครับ ทีนี้รูทสามก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง นะครับเพราะฉะนั้นดูจุดฝั่งซ้ายมือกับขวามือนะครับสองจุดนี้มันดูซ้ายมือก่อนนะครับรูทสามเป็นลบ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ลบสองก็ได้ลบ สามจุดเจ็ดสามสองศูนย์ชัดเจนนะครับ ฝั่งขวาครับ ค่า x เป็นบวก root สามก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ลบด้วย สอง ก็จะได้ลบ ศูนย์จุดสองหกแปดศูนย์ ชัดเจนนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของกราฟที่เราต้องการก็ถูกต้องนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบแล้วนะครับ ที่ข้อ สาม ย่อยหรือ หนึ่งจุดสาม นะครับกำหนดฟังก์ชัน fx มาให้นะครับ ก็คือ square root x ลบสามนั่นเอง แน่นอนนะครับ ตรงนี้ฟังก์ชัน fx มันก็คือ y นั่นเอง เราก็เขียนได้ y เท่ากับ fx เท่ากับ square root x ลบสามก็นำไปเขียนบนแกน x แกน y นั่นเองนะครับ คือเรามาแปลง fx เป็น y ก็ได้แกน x แกน y อย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะพบว่ามันอยู่ในรูปของ y เท่ากับ square root x ลบ s บวก k แล้วตรวจสอบเลยครับตรงตัวกันเลยนะครับ ได้ s คือ สาม k คือ ศูนย์ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเลื่อนไปทางขวากี่หน่วยครับ คือการเลื่อนไปทางซ้ายทางขวาคือเลื่อนไปตามแกน x นั่นเอง ก็คือค่าที่ตาม x ก็คือ s นั่นเอง ตอนนี้ s เป็น สาม ก็เลื่อนไปทางขวา สาม หน่วยนั่นเอง จากกราฟ y เท่ากับ root x ก็จะได้ y เท่ากับ square root x ลบ s บวก k อย่างนี้นะฮะ นี่คือกราฟของ y เท่ากับ square root x แต่เราต้องการอะไรครับ y เท่ากับ square root x ลบสาม เพราะฉะนั้นก็ต้องเลื่อนไปทางขวา สาม หน่วยนะครับ จากจุดศูนย์ศูนย์ก็คือจุดสามศูนย์นั่นเอง ก็จะได้กราฟ y เท่ากับ square root x ลบสาม ตามที่โจทย์ต้องการครับ ทีนี้เรามาตรวจสอบนะครับ จุดตัดแกน x นะครับ ก็คือจุด x ศูนย์เราก็แทนลงไปเลยนะครับ y เป็นศูนย์ y ก็คือ fx เป็นศูนย์ ก็ยกกำลังสองครับ ได้ศูนย์เท่ากับ x ลบสาม x ก็คือ สาม นี้ ก็ได้จุดตัดบนแกน x พอดี ทีนี้ไปดูจุดตรวจตรวจจุดตัดบนแกน y นะครับ ก็ให้ y เป็นศูนย์ก็คือ fx นั่นแหละเป็นศูนย์นะครับ อ่าโทษนะ จุดตัดบนแกน y x เป็นศูนย์นะครับ ถ้า x เป็นศูนย์นะครับ ก็ได้ square root ศูนย์ลบสาม ปรากฏว่าใน root เป็นลบไม่มีนะฮะ เป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีนะครับ ชัดเจนนะครับทำไมไม่ได้ เพราะ y เท่ากับ square root ลบสาม ค่าลบใน root เป็นไปไม่ได้ ก็ไม่มีจุดตัดแกน y ก็ตรงตามกราฟที่เราได้นะครับ ทีนี้เราจะไปดูค่า x y บนระนาบก็ได้นะครับ ตรวจสอบนะครับ อย่างเช่นตัวแรกถ้า x เป็นสี่นะครับสี่ลบสามได้หนึ่งก็ root หนึ่งก็คือหนึ่งก็ได้จุดสี่หนึ่ง ทีนี้ถ้าหาก x เป็นเจ็ด เจ็ดลบสามก็เหลือสี่ root สี่ก็คือสองก็คือเจ็ด สองก็จุดคือจุดเจ็ดสองนั่นเอง ทีนี้ไปดูอีกจุดหนึ่งก็คือจุดสิบสอง สามก็คือ x เป็นเท่าไหร่ครับ x เป็นสิบสอง สิบสองลบสามได้เก้า root เก้าก็คือสามก็คือสิบสอง สามอย่างนี้ชัดเจนนะเพราะจุดบนกราฟเราจะตรวจสอบหรือไม่ตรวจสอบก็ได้นี้เราตรวจสอบเพื่อจะได้เขียนกราฟได้ง่ายนั่นเองชัดเจนนะครับ เรามาต่อที่ข้อสี่ย่อยหรือ หนึ่งจุดสี่ นะครับกำหนดฟังก์ชัน kx เท่ากับ square root x บวกหนึ่งทั้งหมดบวกด้วยสามนะครับ มาพิจารณาเลยนะครับ ฟังก์ชัน kx ก็คือค่า y นั่นเอง ก็จะได้ y เท่ากับ kx เท่ากับ square root x บวกหนึ่งทั้งหมดบวกด้วยสามก็นำไปสร้างพิกัดแกน x แกน y นะครับ ทีนี้เราจะพบว่า y มันจะอยู่ในรูปของ square root x ลบ s ทั้งหมดบวกด้วย k นั่นเอง เมื่อเทียบกันตัวต่อตัวนะครับ x ลบ s เท่ากับ x บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้น x บวกหนึ่งก็คือ x ลบด้วยลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นค่า s ก็คือลบหนึ่งนั่นเอง k คือสามนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า s เป็นลบหนึ่งกราฟก็จะเลื่อนไปทางซ้ายหนึ่งหน่วยนะครับ ชัดเจนนะครับ จากกราฟ y เท่ากับ square root x นั่นเอง ทีนี้เรามาพิจารณานะครับ นี่คือจุดศูนย์ศูนย์แล้วก็คือกราฟ y เท่ากับ root x เราเลื่อนไปทางซ้ายหนึ่งหน่วยนะครับ นั่นก็คือห่างจากจุดศูนย์ ศูนย์ไปทางซ้ายก็คือจุดลบหนึ่ง ศูนย์นั่นเอง นี่คือกราฟที่ได้ในการเลื่อนไปทางซ้ายนะครับ จากนั้นเราก็จะเลื่อน ขึ้นนะครับ เพราะ k เป็นบวกสามก็จะเลื่อนขึ้นสามหน่วยจากกราฟของ y เท่ากับ square root x บวกหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเลื่อนขึ้นมาแล้ว x จึงเป็นลบหนึ่งนะครับ แต่ค่า y ก็จะเป็นสามครับห่างจากศูนย์ สามหน่วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้กราฟ y เท่ากับ square root x บวกหนึ่งทั้งหมดบวกด้วยสามอย่างนี้ชัดเจนนะครับ ทีนี้เรามาตรวจสอบกราฟกันนะครับ จุดตัดบนแกน x จากกราฟที่เห็นนะครับ จะไม่มีจุดตัดบนแกน x ทำไมถึงไม่มีเรามองพิจารณาเลยนะครับ เพราะว่าจุดตัดบนแกน x ถ้าเราตรวจสอบมันคือจุด x ศูนย์ y เป็นศูนย์ ถ้า y เป็นศูนย์ก็คือ kx เป็นศูนย์นั่นเองนะครับ แทนลงในสมการนี้เลยนะครับ เมื่อแก้สมการนะครับ เราจะได้ square root x บวกหนึ่งย้ายสามไปลบ ก็ square root เป็นลบไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจึงไม่มีค่า x ที่สอดคล้อง ก็เลยไม่มีจุดตัดบนแกน x ชัดเจนนะครับ ทีนี้ลองไปพิจารณาจุดตัดบนแกน y จุดตัดบนแกน y ก็คือจุดศูนย์ y x เป็นศูนย์แทนลงในสมการ kx เช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้ square root ศูนย์บวกหนึ่งได้ root หนึ่ง หนึ่งบวกสามได้ใครครับ ได้สี่ครับเพราะจุดตัดบนแกน y ก็คือจุดศูนย์สี่อยู่ตรงนี้นี่เองชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะตรวจสอบจุดอื่นๆก็ได้บนกราฟนะครับ อย่างเช่นถ้า x เป็นสามนะครับ ก็จะได้ root สามบวกหนึ่งก็คือสี่ root สี่ก็คือสอง สองบวกสามได้ห้าเพราะนั้นก็คือจุด x เป็นสาม y เป็นห้าอยู่ตรงนี้นะครับ เอาอีกสักจุดหนึ่งนะครับ ถ้า x เป็นแปดนะครับ เพราะ ก็จะได้ square root x บวกหนึ่งก็คือแปดบวกหนึ่งได้ root เก้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น root เก้าก็คือสาม สามบวกสามเป็นหก เพราะฉะนั้นอีกจุดหนึ่งก็คือ x เป็นแปด y เป็นหก อยู่บนกราฟนี้ถูกต้องชัดเจนนะครับ ครับไปดูข้อห้าย่อยหรือ หนึ่งจุดห้า นะครับกำหนดฟังก์ชัน rx มาให้คือค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองทั้งหมดลบด้วยห้านะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันของ rx ก็คือค่า y นั่นเอง ก็จะได้เท่ากับ square root x ลบสองทั้งหมดลบด้วยห้านะครับ ซึ่งมันอยู่ในรูปของ y เท่ากับ square ค่าสมบูรณ์ของ x ลบ s ทั้งหมดบวกด้วย k นั่นเอง เทียบกันตัวต่อตัวก็ได้ s เป็นสอง k เป็นลบห้านั่นเอง ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น s เป็นสองก็กราฟจะเลื่อนไปทางขวาสองหน่วยตามค่า s นะครับ s สองหน่วยจากกราฟ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ตรงนี้นะฮะนี่คือกราฟของ y ค่า y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ชัดเจนนะครับ มันจะอยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์นะครับ เป็นจุด กำเนิดนั่นเองนะครับ ทีนี้เราต้องการอะไรครับ ต้องการอ่า y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองลบห้านะครับก็ไปดูค่า s กันก่อนนะฮะมันจะเลื่อนไปตาม s ทางข้างขวาสองหน่วยใช่ไหมครับ จากนั้น นี่คือกราฟที่เราได้นะครับ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองจากนั้นเราลบด้วยห้าก็คือค่า k เป็นลบห้าก็ต้องเลื่อนลงใช่ไหมครับ k เป็นลบนะฮะกราฟจะเลื่อนลงห้าหน่วยตรงนี้เพราะ k เป็นลบห้าชัดเจนนะครับ ก็จะได้ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ อ่า x ลบสองลบด้วยห้านะครับโดยการเลื่อนกราฟนะของ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองนั่นเองลงมาห้าหน่วยอย่างนี้ชัดเจนนะครับ เนี่ยกราฟที่เราได้ก็คือ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองทั้งหมดลบด้วยห้า เกิดจากการเลื่อนลงชัดเจนนะครับ เพราะตรวจสอบนะครับจุดตัดบนแกน x มีใครครับก็คือจุด x ศูนย์ให้ y เป็นศูนย์ครับถ้า y เป็นศูนย์เราแก้สมการนะครับ ก็จะได้ศูนย์เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองลบห้าตรงนี้นะครับก็ได้ค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองเท่ากับห้าครับ ก็แก้สมการได้ค่า x สองตัวคือลบสามกับเจ็ดนั่นเอง ชัดเจนนะครับตรงนี้คือ x เป็นลบสามก็คือจุดลบสาม ศูนย์ฝั่งขวามือนะครับถ้าต่อกราฟแกนบนแกน x ออกไปก็ได้จุดตัดบนแกน x คือจุด เจ็ด ศูนย์นั่นเองชัดเจนนะครับ นี้เราจะตรวจสอบจุดตัดบนแกน y นะครับมีหนึ่งจุดนะครับก็คือจุดศูนย์ y นั่นเอง x เป็นศูนย์ครับ ค่าสมบูรณ์ของ x ลบสองเป็นศูนย์นะครับ ก็จะได้ลบสองค่าสมบูรณ์ของลบสองก็คือสอง สองลบห้าก็ได้ลบสาม y เป็นลบสามครับก็จะอยู่ตรงนี้ครับจุดศูนย์ลบสามจุดตัดบนแกน y ชัดเจนครับเพราะฉะนั้นกราฟที่เราเลื่อนลงนั้นถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับก็อย่าลืมตรวจสอบในขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะครับ ต่อกันที่ข้อ หนึ่งจุดหก นะครับกำหนดฟังก์ชัน sx มาให้นะครับก็คือค่าสมบูรณ์ของ x บวกสามทั้งหมดบวกด้วยห้านะครับเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชัน sx มันก็คือค่า y นั่นเอง ซึ่งมันอยู่ในรูปของอะไรครับ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบ s ทั้งหมดบวกด้วย k นั่นเองเทียบกันตัวต่อตัวนะครับ x บวกสามคือ x ลบ s เพราะฉะนั้น x บวกสามก็คือ x ลบด้วยลบสาม x ก็คือลบสาม k คือห้า นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อ s เป็นสามเอ่อ s เป็นลบสามนะครับมันก็จะเลื่อนไปทางซ้ายสามหน่วยจากกราฟ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x มาดู กราฟแรกก่อนนะครับก็คือกราฟของ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x เป็นไงครับเลื่อนไปทางซ้ายสามหน่วย นะครับเลื่อนไปทางซ้ายสามหน่วยนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดลบสามศูนย์นะครับนี่ก็คือกราฟของค่าสมบูรณ์ x บวกสามนั่นเองแต่ทีนี้เราต้องการบวก k คือห้าบวกห้าก็เลื่อนขึ้นไปอีกห้าหน่วยครับกราฟจะเลื่อนขึ้นไปห้าหน่วยจากกราฟ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x บวกสามตัวนี้นะครับ เมื่อเลื่อนขึ้นมาแล้วดูค่า y ครับเลื่อนจากศูนย์เป็นห้านั่นเองก็คือจุดลบสามห้า ก็อยู่ตรงนี้ครับก็จะได้กราฟที่เราต้องการคือกราฟของ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x บวกสามทั้งหมดบวกด้วยห้านั่นเอง เราจะพบว่าไม่มีจุดตัดบนแกน x นะครับแต่ลองตรวจสอบดูครับจริงไหมจุดตัดบนแกน x ก็คือ x ศูนย์แทนค่า x เป็นศูนย์ลงไปเลยนะครับ อ่ x เป็นศูนย์เป็นไงครับ ถ้า x เป็นศูนย์ ค่าสมบูรณ์ของศูนย์บวกสามก็คือสาม โอ้โทษนะครับ จุดตัดบนแกน x ต้องให้ y เป็นศูนย์นะครับ คือถ้า y เป็นศูนย์ก็คือ sx เป็นศูนย์นั่นเอง sx เป็นศูนย์แก้สมการก็เอาห้าไปลบก็ได้ค่าสมบูรณ์ของ x บวกสามเท่ากับลบห้าไม่มีเห็นไหมครับค่าสมบูรณ์เป็นลบไม่ได้มันมันก็จึงไม่มีไม่มีจุดตัดบนแกน x อย่างนี้สอดคล้องนะครับ เมื่อสักครู่แทนผิดไปนะครับให้ y เป็นศูนย์นะครับถ้า y เป็นศูนย์ก็คือ sx เป็นศูนย์อีกทีหนึ่งนะครับก็แก้สมการ ก็ได้ค่าสมบูรณ์ของ x บวกสามเท่ากับลบห้านั่นเองไม่มีคำตอบก็คือไม่มีค่า x ที่สอดคล้องครับทีนี้ไปดูจุดตัดบนแกน y นะครับจุดตัดบนแกน y นี่คือจุดศูนย์ y ก็คือ x เป็นศูนย์ถ้า x เป็นศูนย์นี่เราถึงจะได้ศูนย์บวกสามได้สามค่าสมบูรณ์ของสามบวกห้าก็คือแปดมันมันก็คือ อะไรครับจุดตัดบนแกน y ก็คือจุดศูนย์แปดนั่นเองถ้าเราต่อกราฟบนแกน y ขึ้นไปนะฮะจะเห็นจุดตัดคือจุดศูนย์แปดอย่างนี้ชัดเจนนะครับ เรามาต่อกันที่ข้อสองใหญ่นะครับในแต่ละข้อต่อไปนี้กำหนดฟังก์ชัน f และวิธีการเลื่อนกราฟของ f จงเขียนกราฟและสมการของกราฟที่ได้ในขั้นตอนสุดท้าย ในข้อหนึ่งหรือ สองจุดหนึ่ง นะครับกำหนด fx มาให้ก็คือ x ยกกำลังสองเลื่อนกราฟขึ้นสองหน่วยการเลื่อนขึ้นคือค่า k ครับเป็นบวกสองนั่นเอง แล้วเลื่อนไปทางขวาอีกสามหน่วยเลื่อนไปทางขวาคือไปตามแกน x ก็คือ s เป็นสามนั่นเอง เรามาพิจารณาครับกราฟจะอยู่ในรูป ของ y เท่ากับ fx ใช่ไหมครับเพราะ fx คือฟังก์ชัน ที่มีค่าเป็น y นั่นเองเท่ากับ x กำลังสองเพราะฉะนั้นอยู่ในรูปของ x ลบ s ทั้งหมดกำลังสองบวก k ครับตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เลื่อนกราฟขึ้นสองหน่วยอย่างที่บอกไว้นะครับแล้วเลื่อนไปทางขวาอีกสามหน่วยมันก็คือ y เท่ากับ x ลบสามทั้งหมดกำลังสองบวกสองครับชัดเจนนะครับ k คือสองนะครับตรงนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนขึ้นเป็นค่าบวก k เป็นสองแล้วเลื่อนไปทางขวา s เป็นสามแต่ตรงนี้มัน x ลบ s ตามสูตรนะครับเพราะฉะนั้นตรงกับ s เป็นสามนั่นเอง ก็จะได้ sk คือจุดสามสองนั่นเองนะครับสามารถเขียนกราฟได้ดังนี้นะครับ นี่คือกราฟ y เท่ากับ fx ซึ่ง fx ก็คือ x กำลังสองนั่นเองทีนี้เราเริ่มจะเลื่อนขึ้นใช่ไหมครับขึ้นมาสองหน่วยจากนั้นก็เลื่อนไปทางขวาอีกสามหน่วยอย่างนี้นะครับจุดที่ได้ก็คือจุดสามสองตามที่เราวิเคราะห์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือกราฟนี้ที่เราได้นะครับคือ fx เท่ากับ ในวงเล็บ x ลบสามทั้งหมดกำลังสองบวกสอง นั่นเองชัดเจนนะครับ มาต่อกันที่ข้อสองย่อยหรือ สองจุดสอง นะครับกำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสามเลื่อนกราฟลงหนึ่งหน่วย แล้วเลื่อนไปทางซ้ายอีกห้าหน่วยนะครับ เรามาพิจารณานะครับกราฟจะอยู่ในรูปของฟังก์ชัน f(x) ก็คือค่า y y เท่ากับ f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสามนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ y เท่ากับ ในรูป x ลบ s ทั้งหมดกำลังสามบวก k นั่นเองนะครับจากที่บอกไว้กราฟ เลื่อนลงหนึ่งหน่วยก็คือ k เป็นลบหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วเลื่อนไปทางซ้ายอีกห้าหน่วยก็คือเลื่อนตามแกน x ไปทางซ้ายก็คือ s เป็นลบห้านั่นเองเพราะฉะนั้น x ลบ s ก็คือ x ลบด้วยลบห้าก็คือ x บวกห้าทั้งหมดยกกำลังสามบวกด้วยลบหนึ่งก็คือ k เป็นลบหนึ่งก็คือลบหนึ่งนั่นเองชัดเจนนะครับสรุป sk ก็คือลบห้าลบหนึ่งเราไปพิจารณาเขียนกราฟเลยนะครับโดยเริ่มจาก y เท่ากับ f(x) เท่ากับ x ยกกำลังสามถ้า x เป็นศูนย์ y ก็ได้ศูนย์ใช่ไหมครับคือศูนย์กำลังสาม ถ้าหาก x เป็นหนึ่ง หนึ่งกำลังสามก็จะได้หนึ่งเช่นเดียวกันถ้า x เป็น ลบหนึ่ง ลบหนึ่งกำลังสามก็ได้ y เป็นลบหนึ่งแต่ถ้า x เป็นสอง y ก็คือสองกำลังสามก็จะเป็นแปดแต่ถ้า x เป็นลบสอง y ก็จะได้ลบแปดอย่างนี้นะครับเรามาเขียนกราฟของ y เท่ากับ f(x) ก็คือหน้าตาอย่างนี้นะครับทีนี้เราลองไปเลื่อนกราฟลงนะครับจากจุดศูนย์ศูนย์ใช่ไหมครับหนึ่งหน่วยก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เลื่อนไปทางซ้ายอีกห้าหน่วยก็จะได้จุดที่ต้องการนั้นก็คือ เอส เค เป็นจุดลบห้าลบหนึ่ง จากนั้นเราก็จะเลื่อนกราฟฝั่ง เหนือแกน x ใช่ไหมครับเลื่อนลงมาหนึ่งหน่วยแล้วก็ขยับมาทางซ้ายนะครับดูกราฟอยู่ใต้แกน x สีฟ้านะครับก็จะเลื่อนลงมาหนึ่งหน่วยแล้วขยับไปทางซ้ายตามที่เขาต้องการนะครับก็จะได้ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับในวงเล็บ x บวกห้าทั้งหมดยกกำลังสามลบด้วยหนึ่งนั่นเองทีนี้เราลองตรวจสอบกราฟที่เราได้นะครับที่ง่ายที่สุดคือจุดตัดบนแกน x นะครับตรงนี้หมายความว่า y เป็นศูนย์คือ f(x) เป็นศูนย์ก็แก้สมการ x บวกห้าทั้งหมดกำลังสามลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะได้ x เป็นลบสี่ y เป็นศูนย์นั่นเองชัดเจนนะครับ ต่อกันที่ข้อสามย่อยหรือ สองจุดสาม นะครับกำหนดฟังก์ชัน f(x) เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x เลื่อนกราฟไปทางขวาหนึ่งส่วนสองหน่วยแล้วเลื่อนกราฟลงสามหน่วยนะครับ แนวความคิดนะครับเรามาพิจารณากราฟจากโจทย์นะครับฟังก์ชัน f(x) ก็คือ y นั่นเอง y ก็คือ f(x) เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ในการเลื่อนกราฟนะครับ เราจะพบว่าฟังก์ชันของ y ก็คือค่าสมบูรณ์ของ x ลบด้วย s บวกด้วย k นั่นเองเจ้า s นี่จะตาม x และ k ก็อยู่นอกกลุ่มอย่างนี้นะครับในการเลื่อนกราฟนะครับเราจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงหรือจะเลื่อนไปทางซ้ายทางขวาก่อนก็ได้ตอนนี้เขาบอกว่าให้เลื่อนไปทางขวาก่อนนะครับหนึ่ง สองหน่วยคือค่า s เป็นบวกนะครับเลื่อนไปทางขวาคือตามแกน x ค่า s เป็นบวกหนึ่ง สองนั่นเองแล้วเลื่อนกราฟลงเลื่อนกราฟลงคือค่า k k เป็นลบนั่นเองลบสามนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้สมการ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งส่วนสองทั้งหมดลบด้วยสามชัดเจนนะครับลบด้วยสามคือบวกด้วยลบสามมันเองคือ k เป็นลบสามชัดเจนนะครับเพราะสรุป sk ก็คือหนึ่งส่วนสองลบสามนั่นเองไปพิจารณาเขียนกราฟเลยนะครับโดยเริ่มจาก y เท่ากับ f(x) เท่ากับค่าสมมูลของ x นะครับ ก็คือ x เป็นศูนย์ y เป็นศูนย์แต่ถ้า x เป็นหนึ่งค่าสมบูรณ์ของ x ก็เป็นหนึ่งถ้า x เป็นสองค่าสมบูรณ์ของสองก็คือสองแต่ถ้า x เป็นลบหนึ่งค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่งก็คือหนึ่ง ค่าสมบูรณ์ของลบสอง ก็คือสองก็ได้ y เป็นสองอย่างนี้นี่คือกราฟของ y เท่ากับ fx fx เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x อย่างนี้นะครับทีนี้เรามาเลื่อนกราฟไปทางขวาหนึ่งส่วนสองหน่วยฮะอย่างนี้นะฮะเมื่อเลื่อนไปทางขวาหนึ่งส่วนสองหน่วยแล้วก็เลื่อนกราฟตรงนี้ลงมาอีกครับกี่หน่วยครับสามหน่วยครับก็ได้จุด เอส เค ตรงนี้คือจุดหนึ่งส่วนสองลบสามนั่นเองกราฟที่ได้ก็จะเป็น ฟังก์ชัน fx เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งส่วนสองทั้งหมดลบด้วยสามเราจะพบมีกราฟตัดแกน x และแกน y นะครับดูจุดตัดบนแกน y x เป็นศูนย์ครับ x เป็นศูนย์ดูในค่าสมบูรณ์ครับ x เป็นศูนย์ก็ได้ค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่งสองก็คือหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองลบสามก็จะได้ลบห้าส่วนสองนั่นเองนะครับทีนี้มาดูจุดตัดบนแกน x y เป็นศูนย์เราก็แก้สมการได้สองจุดอย่างนี้ชัดเจนนะครับ กันที่ข้อสี่ย่อยหรือ สองจุดสี่ นะครับกำหนดฟังก์ชัน fx เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x เลื่อนกราฟไปทางซ้ายหนึ่งหน่วยแล้วเลื่อนขึ้นห้าหน่วยนะครับ มาพิจารณากราฟนะครับฟังก์ชัน fx ก็คือ y นั่นเอง y ก็คือ fx เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ใช่ไหมครับซึ่งมันอยู่ในรูปขยายก็คือค่าสมบูรณ์ของ x ลบ s ทั้งหมดบวกด้วย k อย่างนี้ มาเริ่มต้นที่บอก y เลื่อนไปทางซ้ายหนึ่งหน่วยก็คือแกน x นั่นเองครับซ้ายมือแกน x ก็เป็นค่าลบครับ แล้วเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้น k ก็เป็นบวกนะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามแกน y นะครับก็จะได้ y เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x บวกหนึ่งทั้งหมดบวกได้ห้าอย่างนี้ชัดเจนนะครับ ทีนี้เราจะวิเคราะห์ได้ s คือใครครับ x ลบ s ก็คือ x ลบด้วยลบหนึ่ง s ก็คือลบหนึ่งบวก k ก็คือห้า sk ก็คือลบหนึ่ง ห้าชัดเจนนะครับเราลองมาพิจารณากราฟนะครับโดยเริ่มต้นจาก y เท่ากับ fx นะครับเพราะถ้า x เป็นศูนย์ค่าสมบูรณ์ของศูนย์ได้ศูนย์อย่างนี้นะครับถ้า x เป็นหนึ่งค่าสมบูรณ์ของหนึ่งก็ได้หนึ่งถ้า x เป็นสองค่าสมบูรณ์ของสองได้สองถ้า x เป็นลบหนึ่งค่าสมบูรณ์ของลบหนึ่งได้หนึ่งถ้า x เป็นลบสองค่าสมบูรณ์ของลบสองได้สองครับจากนั้นเราก็ลากกราฟนี่คือกราฟเริ่มต้น fx เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ครับทีนี้เราไปเลื่อนไปทางซ้ายหนึ่งหน่วยของแกน x ใช่ไหมครับก็อยู่ที่จุดลบหนึ่ง ศูนย์แล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีกห้าหน่วยก็จะได้ลบหนึ่ง ห้าใช่ไหมครับจากนั้นก็จะลากกราฟ ก็จะได้ ฟังก์ชัน fx เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x บวกหนึ่งบวกห้าตามที่ต้องการนะครับถ้าเราตรวจสอบมีจุดตัดบนแกน y อย่างเดียวนะครับ ก็ลองแทนเลยนะครับถ้า x เป็นศูนย์ค่าสมบูรณ์ของศูนย์ได้หนึ่ง ใช่ไหมฮะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกก็คือจุดศูนย์หกนั่นเองเป็นจุดตัดบนแกน y นะครับ ครับในวันนี้น้องๆหนูๆก็คงจะมีประสบการณ์ในการเขียนกราฟโดยการเลื่อน ขนานในแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ไม่ว่าเราใช้การเลื่อนหรือเราจะใช้พอดจุดนะครับก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับเวลาเราทำข้อสอบยังไงก็ต้องมีการวิเคราะห์กราฟโดยการแทนค่าจุดลงในระนาบเพื่อความถูกต้องนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าหากเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์หรือชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูผู้จัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ม.สี่ เล่ม สอง ของบทที่ หนึ่ง ความสัมพันธ์และฟังก์ชันใน อี พี สิบสอง เฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า วงเล็บ หนึ่ง คือช่วงที่ หนึ่ง ของการดำเนินการ ของฟังก์ชันครับ ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับก็ขอฝากคำคมไว้คิดได้และลงมือทำแล้วเราจะเก่งขึ้นนะครับก็สามารถดูคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ม.สี่ เล่ม สอง ใน อี พี สิบสอง เฉลยแบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่ง วงเล็บ หนึ่ง คือช่วงที่ หนึ่ง ของเรื่องการดำเนินการของฟังก์ชันหรือคลิปวิดีโอที่สนใจทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ